สวัสดีครับสำหรับข้อนี้นะครับจะเป็นข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ประถมปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ข้อที่ สิบสอง โจทย์บอกว่าจงหาผลรวมของมุมภายนอก หนึ่ง สอง และ สาม ของรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับอ่ะเราจะให้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นมุม A B C ตามลำดับนะครับ ซึ่งมุม A บวกมุม B บวกมุม C นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าทีนี้มุม A บวกมุม หนึ่ง นะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เป็นสมการที่ หนึ่ง มุม B บวกมุม สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบ นะครับ เป็นสมการที่ สอง มุม C บวกมุม สาม นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ให้เป็นสมการที่ สาม นะครับ จากนั้นนะครับเรานำทั้ง สาม สมการมาบวกกันนะครับ จะได้ว่าสมการ หนึ่ง บวกสมการ สอง บวกสมการ สาม นะครับ ก็จะได้เป็นมุม A บวกบวกมุม B บวกมุม C นะครับ บวกมุม หนึ่ง บวกมุม สอง บวกมุม สาม นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อ่าซึ่งมุม A บวกบวกมุม B บวกมุม C เนี่ย เราจะได้แล้วว่าคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็นำมาแทนได้เลย อ่า ทีนี้นะครับเราก็จะได้ว่ามุม หนึ่ง บวกมุม สอง บวกมุม สาม นะครับ ก็จะนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า ย้ายไปจะได้เป็น ห้าร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ จะเหลือ สามร้อยหกสิบ ครับ สำหรับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ